สวัสดีครับท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมหนึ่งท่านนะครับคอมเมนต์ถามผมเข้ามานะครับว่าช่วยทำเรื่องเกี่ยวกับพลาสติกที่ขายไม่ได้ทีครับจำพวกพลาสติกจากอุปกรณ์ไฟฟ้าสามารถขายได้หรือไม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็รวบรวมมาเป็นบางอย่างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าพลาสติกทุกตัวนะครับ ที่จะขายได้หรือขายไม่ได้นะ ผมก็ยังรวบรวมมาไม่หมดนะครับ แต่เอาคร่าวๆแบบเข้าใจง่าย ๆนะครับ ที่ผมนะครับได้รวบรวมมานะครับพลาสติกตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับ พวกเครื่องปั่นต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับร้านของเก่าทั่วไปนะครับ ที่ผม ขายอยู่หรือประสบพบเจอมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาจะไม่รับนะครับ ผมก็ไม่ได้ฟันธงนะครับว่าขายไม่ได้เลยนะครับ อาจจะมีที่ใดที่หนึ่งรับพลาสติกพวกนี้โดยเฉพาะก็ได้นะครับ แต่ว่า เอาเป็นที่ผมเข้าใจเนี่ยแล้วก็ที่ผมขายอยู่นะปัจจุบันเนี่ยคือมันขายไม่ได้ครับตัวแรกไปแล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นพวกเครื่องปริ้นครับพวกเครื่องถ่ายเอกสารต่างๆนะครับ พวกนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วจะขายไม่ค่อยได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับมันก็จะมีแบบนี้ครับจะเลอะเป็นพวกคราบสีคราบหมึกนะครับ อะไรแบบนี้นะแล้วมันก็จะค่อนข้างสกปรกแล้วก็เป็นเนื้อพลาสติกกรอบสีดำอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะขายไม่ค่อยได้ สิ่งที่จะแกะขายได้ภายในนี้ก็จะเป็นพวกตัวโครงนะครับ ก็จะเป็นพวกเศษเหล็กนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าทุกที่นะครับที่จะไม่รับนะครับ แต่เอาตามความเข้าใจง่ายๆแล้วกันครับว่าถ้าเราไม่มีที่ขายจริง ๆ ไม่ควรเสี่ยงซื้ออะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นพวกนี้ครับ ตัวหลอดนีออนเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกอีกแบบนี้ก็ไม่เอานะครับ แล้วก็โคมไฟแบบนี้นะครับ ตัวไฟแบบนี้นะที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่รับนะครับ เพราะว่าพลาสติกเนี่ยต้องเป็นเนื้อพลาสติกล้วนนะครับ ถ้าติดเศษเหล็กแบบนี้นะครับหมายถึงไหมที่หูมันตัวเกี่ยวมันอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีพวกตัว ยึดน็อตหรือเป็นตัวเกี่ยวปิดฝาอะไรแบบนี้นะครับ พวกนี้ก็จะ ประกอบนะครับด้วยเหล็กส่วนใหญ่แล้วเขาถึงไม่ค่อยรับนะครับ และเนื้อพลาสติกตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกเกรดต่ำนะครับเขาก็จะไม่รับแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปเลยนะครับ เป็นใบพัดลมนะครับ ใบพัดลมแอร์คอยล์ร้อน แล้วก็ไอตัวที่มันเป็นโพรงกระรอกแบบนี้นะครับ เป็นตัวของคอยล์เย็นแอร์ wall type นะครับ เป็นพลาสติกแบบนี้เขาก็จะไม่รับนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นคล้ายๆม่านบังตานะครับ หรือเป็นอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นคือเป็นคล้ายๆประตูห้องน้ำนะครับ ที่เป็นตัวพลาสติก บางที่เขาก็รับนะครับ แต่ราคาจะถูกมาก แต่ร้านของเก่าทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่รับนะครับ เอาตามความเข้าใจแบบนี้ง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ผ่านไปเลยนะครับ เป็นขา เก้าอี้แบบนี้นะครับ เก้าอี้ที่มันเป็นออฟฟิศเป็นพวกโต๊ะเก้าอี้ออฟฟิศอะไรแบบนี้นะครับ ที่เป็นขาพลาสติก แต่ขาตัวนี้ต้องดูดีๆนะครับ จะมีอยู่ 3 แบบ คือเป็นอลูมิเนียมหล่อด้วย แล้วก็มีเป็นเหล็กด้วยนะครับ ถ้าเป็นเหล็กกับอลูมิเนียมหล่อก็ขายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพลาสติกดำๆแบบนี้ขายไม่ได้นะครับ ไปต่อเลยนะครับ เป็นพวกของเล่นครับ ของเล่นเด็กชิ้นเล็กๆครับ นี่ครับ ของเล่นเด็กนะครับ ที่เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เขาก็จะไม่รับนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นใหญ่ที่เป็นตัวพลาสติกนิ่มเนี่ยก็ยังพอขายได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดตีความเข้าใจง่ายถ้าเกิดเป็นของเล่นเด็กเนี่ยที่ชิ้นเล็กๆเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ ซื้อมาเท่านั้นเองนะครับ ก็ไปต่อนะครับ เป็นกระเป๋าครับ เป็นแบบว่าพวกกระเป๋าเดินทางเป็นตัวพลาสติกนะ เป็นกระเป๋าเดินทางพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาก็จะไม่รับครับ ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ หม้อหุงข้าวครับ พลาสติกที่เป็นฝาปิดของตัวหม้อหุงข้าว แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับ ก็คือตัวตูดของหม้อหุงข้าวนะครับ พลาสติกแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาก็จะไม่รับนะครับ แต่ว่าตัวโครงที่เป็นเหล็กนะครับ ตัวกระทะข้างในก็คือขายได้นะครับ เราคุยกันถึงเรื่องพลาสติกที่ อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะมีหม้อหุงข้าวอยู่ด้วยนะครับ ตัวฝาหม้อหุงข้าวนะ ไปต่อนะครับ ก็จะเป็น พลาสติกนะครับ ของเตารีดนะครับ เตารีดรุ่นใหม่ๆหรือรุ่นเก่าเนี่ยที่มันมีด้ามจับที่เป็นด้ามจับที่เป็นพวกพลาสติกแบบนี้นะครับ เขาก็จะไม่รับนะครับ แล้วต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฝาผมเรียกถูกไหม ก็เป็นฝาหม้อฝาหม้อขออภัยครับ ฝาครอบนะครับของหม้อน้ำนะครับ ฝาครอบของหม้อน้ำที่เป็นพลาสติกดำๆแบบนี้นะครับ พอเราแกะหม้อน้ำอลูมิเนียมหรือทองเหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกมาเราไปขายแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับพลาสติกตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับที่ผมได้ทำการรวบรวมมานะครับ มาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าทุกที่ทุกร้านนะครับ จะไม่รับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ เพียงแต่เราต้องหาแหล่งขายให้ได้นะครับ แต่ ที่ผมนำมาพูดเนี่ยก็เพื่อทำความเข้าใจง่าย ๆนะครับ ว่า สิ่งของเหล่านี้ที่พูดไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่รับนะครับ แล้วก็ยังมีพลาสติกนะครับ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ไม่รับนะครับ แต่ว่ายังผมเนี่ย หารวบรวมมาไม่ได้นะครับ ก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ